คุณผู้ชมครับ ปีใหม่นี้จะซื้ออะไรไม่ทราบแหละแต่ว่าจะไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนต้องที่นี่ที่พัทยา
ค่ะ
ค่ะ
Mono29
ค่ะ
PATTAYA COUNTDOWN สองพันยี่สิบสาม เราเตรียมความพร้อมไว้เนี่ยเราต้องเช็คทุกอย่างให้พร้อมเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
อย่างเวทีเนี่ยติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับแสงสีเสียงเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้เราทดสอบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เตรียมความพร้อมครับเพราะว่าก่อนจะเริ่มงานในวันพรุ่งนี้
ใช่
ยี่สิบเก้า สามสิบ และ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ครับ คุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพบรรยากาศยามค่ำคืนครับนี่ฮะเตรียมความพร้อมเราทดสอบระบบแล้วครับเวที MONO29 PATTAYA COUNTDOWN สองพันยี่สิบสาม นะครับบริเวณท่าเทียบเรือท่องเที่ยวเมืองพัทยาแหลมบาลีไฮจังหวัดชลบุรีครับในส่วนของเวทีคอนเสิร์ตหลักครับเราติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ และเมื่อช่วงค่ำวันนี้ก็มีการทดสอบระบบนะครับแสงสีเสียงเนี่ยครับโอ้โหยิ่งใหญ่สวยงามเตรียมพร้อมขนทัพเหล่าศิลปินขึ้นโชว์ครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ไล่ไป ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้และเขาดาวเข้าสู่ศักราชใหม่กัน
ค่ะ
ส่วนพื้นที่เวทีย่อยครับและเวที อี ดี เอ็ม บริเวณหน้าทางเข้าก็มีการทดสอบระบบเช่นกันแสงสีเสียงทดสอบแล้วประดับตกแต่งในธีมสุดล้ำนะครับ The Festival of Seawords ครับเนรมิตพื้นที่ของแหลมบาลีไฮให้กลายเป็นโลกใต้ทะเลครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองพัทยาท่ามกลางเสียงดนตรีสุดล้ำจากศิลปินระดับประเทศนะครับรวมไปถึงที่บูธของ Mono29 Mono Max แล้วก็ อี ทู ไนน์ ครับ
ค่ะ
ที่เราก็จะมีกิจกรรมให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับได้มาร่วมสนุกกันเพื่อลุ้นรับของรางวัลนะฮะมีกิจกรรมตลอดทั้งงานครับรวมไปถึงยังมีการออกร้านออกบูธขายสินค้าอาหารกว่า สองร้อย ร้านค้าด้วย แล้วในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้คืนเขาดาวคืนสุดตาสุดท้ายของปี
ค่ะ
ที่เราจะก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยครับก็จะมีการจุดพลุที่เวทีแหลมบาลีไฮและที่เวทีเกาะล้านนะครับเราจะจุดพลุพร้อมกันนานกว่า สิบห้า นาทีครับเพื่อเขาดาวเฉลิมฉลองเข้าสู่ปีใหม่ สำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานในครั้งนี้ต้องรีบหน่อยนะครับเพราะว่าอยากจะให้ลงทะเบียนกันก่อนนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าได้แล้วนะครับจะง่ายเพราะว่าพอไปถึงหน้างานก็สแกนนะสแกน คิว อาร์ Code เข้างานได้เลยนะครับเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
ค่ะ
อี ทู ไนน์ ครับทั้งใน iOS แล้วก็ Android นะครับเพื่อความสะดวกในการเข้างานนะครับก็ไปลงทะเบียนไว้ก่อนล่วงหน้าครับและที่สำคัญไม่ใช่แค่สะดวกกับการเข้างานเท่านั้นแต่ว่าจะได้ลุ้นรับของรางวัลใหญ่ในคืนวันที่
อืม
สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้อีกด้วยครับ
อืม
ค่ะ
รับรองว่างานในครั้งนี้คึกคักแน่นอนนะคะ